แข็ง แรงจัด นานทุกยก ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสุภาพบุรุษฟินล่า สนใจติดต่อสั่งซื้อได้ที่ 090-695-8899 หรือทุกช่องทางออนไลน์ของฟินล่าได้แล้ววันนี้
Welcome back to Muay Thai Battle. Let the fight begin. เอาละครับท่านผู้ชมครับ ดับเครื่องชนความมันกันต่อครับ กับความมันในคู่ที่ 3 ของรายการมวยไทย 3 ยกสุดมันและนี่คือรายการมวยไทย Battle ครับ TOP ไม่อยากให้ทุกท่านนะครับ พลาดช่วงเวลาแห่งความมัน ลุยกันต่อเลยครับ เราไปทำความรู้จักกับนักชกทั้งคู่ก่อนเลย เริ่มต้นนะครับนักชกจากมุมน้ำเงิน Introducing first, fighting out the blue corner, he trained at สวัสนาชิม and his professional record 44 win, 13 losses and 2 draw. Ladies and gentlemen, please welcome รามเทพ สวาสนา
มวยไทย Battle.
Alright guys, let's clap your hand and make some noise. Ladies and gentlemen, fighting out of the blue corner, he trained at สวัสนาชิม AKA ไอ้หนุ่มเมืองสองแคว Ladies and gentlemen, let's hear for รามเทพ สวาสนา And his opponent fighting over the red corner. He trained at Petchinda Chim and his professional record 47 wins, 30 losses and 5 draw. Ladies and gentlemen, please give it up for Sham Petdam Petchinda.
MuayThaiBattle.
Alright, guys, let's make some noise for Sham. Ladies and gentlemen, fighting out of the red corner, he trained at Petchinda Chim. He is TheChampion Muay Thai four-man tournament in 68 kg weight division. Ladies and gentlemen, let's hear for Petdam Petchinda.
เอาละครับคุณผู้ชมครับเพียงแค่2คู่ที่ผ่านมานั้นก็ต้องบอกเลยว่าครบทุกรสชาติจริงๆครับ ไม่ว่าจะเป็นผลเสมอจากคู่แรกส่วนคู่ที่2นั้นเป็นการพลิกล็อกชนิดที่พลิกไปพลิกมาเนี่ยเป็นร้อยตลบได้แหละครับ และตอนนี้เรามาตามกันต่อในคู่ที่3ของรายการครับ ซึ่งเป็นการเจอกันระหว่างรามเทพสวาสนาครับในรุ่นพิกัด68กิโลกรัมจะเจอกับแชมป์จาก TheChampion มวยไทยตัดเชือกทางด้านเพชรดำเพชรจินดาครับ ทางด้านนักชกในมุมน้ำเงินครับรามเทพสวาสนาครับนายสุรศักดิ์ดอกคำ นักชกจากอำเภอลำปลายมาศครับจังหวัดบุรีรัมย์ในวัย 22 ปี ส่วนสูง 170 เซนติเมตรครับ 3 ฟอร์มหลังท่านผู้ชมครับ แพ้ 1 ชนะ 2 ครับล่าสุดนั้นชนะคะแนนมาโลนฮาลานจากสวิตเซอร์แลนด์เอาไว้ สังกัดค่ายมวยสวาสนาครับที่จังหวัดนครราชสีมา ส่วนทางด้านนักชกในมุมแดงครับดีกรีแชมป์มวยไทยตัดเชือกครับในรุ่นพิกัด 68 กิโลกรัม เพชรดำเพชรจินดาหรือว่าสิบโทสุวัฒน์ศรีพริมมาศครับ รถถังจากตักศิลานครครับจากตำบลนาทองอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคาม ปัจจุบันในวัย 26 ปีครับรับราชการเป็นทหารอยู่ที่ศูนย์สงครามพิเศษลพบุรีครับ ต้องบอกว่าเป็นนักชกที่ฟอร์มเนี่ยเสมอต้นเสมอปลายที่สุดเพราะว่า3ไฟต์หลังของเขาเนี่ยเสมอทั้ง3ไฟต์ครับ ไม่ว่าจะเป็นการเสมอกับฟ้าใสช้างไทยยิมเสมอกับดร็อกบารองสมัครอบจ.อุดรธานีและล่าสุดเสมอกับสุภชัยอโยธยาไฟท์ครับ จากเพชรจินดาครับศูนย์สงครามพิเศษลพบุรีลูกศิษย์ของพันเอกศักดาเพชรจินดาครับ แต่ว่า ถึงแม้ว่าเสมอเนี่ยต้องบอกว่าที่พูดมา3คนเนี่ยสูงกว่าเขาทั้งนั้นนะครับ
เป็นนักชกที่ชกกับใครแล้วไม่เคยได้เปรียบในเรื่องส่วนสูงครับเพชรดำเพชรจินดา
กรรมการสนธยาพลายนันท์ครับเป็นผู้ชี้ขาดบนเวที เอาละครับ ยกที่1ครับวันนี้เนี่ยโอ้ต้องบอกว่านานๆนานทีปีหนจะได้เจอกับคนรูปร่างใกล้เคียงกันครับเพชรดำ
นี่แหละครับ ต้องบันทึกเป็นประวัติศาสตร์ครับไว้ไฟนี้ ส่วนสูงนี่พอได้ครับไม่ถึงกับเสียเปรียบมากมาย
ครับ เพชรดำนั้น อาชีพหลักนั้นเป็นรั้วของชาติครับ ใน ยศ10 โทครับ
ก็ชกมวยไปด้วยรับราชการทหารไปด้วยครับถือว่ามาถูกทางเขาจริงครับ มีการงานที่มั่นคง แล้วชกมวยนี้ก็ยังแข็งแกร่งครับยังชกได้อีกหลายปี
นะครับ จับในเอาไว้ตีเข้าหน้าขาครับ ทางด้านรามเทพนั้นเป็นประเภทแข้งหนักต่อยคมครับ วางขวาของทางด้านเพชรดำ
นี่ครับจับไปเต็มชายโครงครับแข้งขวาลูกนี้ ขยับโยกเข้าหาเพชรดำวันนี้ นานๆเจอคู่ต่อสู้ที่สมน้ำสมเนื้อครับ ต้องเดินลุยเดินแรกทันที
ครับกระแทกด้วยซ้ายครับ เพชรดำจิ้มด้วยหมัดขวา แล้วพยายามจะตั้งในขวางเอาไว้ตีเลยครับเห็นรูปร่างตันๆแบบนี้เนี่ยเป็นวงในอาชีพเลยครับทางด้านเพชรดำ
นี่ครับลูกหากินหรือว่าลูกอาชีพที่เห็นก็คือจังหวะบินตีครับเพชรดำลอยตัวมาทั้งตัวนี่ว่า รับไปบ่อยๆนี่จุกได้ครับแล้วครับแข้งขวาขึ้นมาจากลำประเทศครับ มีพิษสงเหมือนกัน
พยายามจะเข้าในแล้วครับเพชรดำรามเทพตีเข้ามาเพชรดำเจาะขาก่อนครับแล้วเสียบเข้าไปที่บริเวณหน้าท้อง ไม่ยอมให้ขึ้นบนครับทางด้านรามเทพ
เห
ก็ดื้อพอตัวเลยครับ
ลี่ยมในนี่แก้ไขไว้ได้ครับรามเทพ คอยไล่แขนเพชรดำมาให้เลื้อยขึ้นบนครับ
แล้วครับจิ้มขวาของทางด้านรามเทพ รามเพชรดำล้วงลำตัวเลยครับ พุ่งเข้ามาเสียบด้วยซ้ายครับทางด้านรามเทพครับ
นี่ครับจับจังหวะรอเสียบครับเพชรรามเทพเพชรดำไม่สนใจครับเดินควบได้ทันทีไล่แขนแล้วเสียบซ้ายครับเพชรดำครับ มาแล้วลูกที่2ลูกที่3ตามมาติด
จังหวะแทงเมื่อสักครู่นี้ของเพชรดำครับรามเทพมีอาการสะดุ้งครับ วางด้วยแข้งซ้ายเข้ามาเตะยัดเตะฝังมาแล้วครับขึ้นบนได้แล้วครับเพชรดำตีด้วยขวา พยายามจะลูดมาแม่ยังลากเลื้อยต่อไม่ได้ครับเพชรดำ
มาแล้วครับลูกเขาอาชีพเพชรดำเริ่มทำงานครับ ต้องฝ่าดงแข้งซ้ายเข้าไปก่อนครับเพชรดำวันนี้ถือว่าลงทุนสูงเหมือนกันครับ
ผลักออกมาครับเพชรดำ เป็นประเภทต้องบอกว่าตันเหลือเกินครับรูปร่าง ครับกำปั้นขวาบวกด้วยศอกเติมครับ
วันนี้มีความหลากหลายเข้ามาเติมครับไม่ได้มีเฉพาะเข่าวงในครับเพชรดำมีทั้งหมัดมีทั้งศอกครับ
รามเทพก็พยายามจะฉาบฉวยโอ้ยแม่ดอกนี้ต้องขอโทษแหละครับมันเป็นเขตปลอดอาวุธครับเตะสะบัดซ้ายเข้าไปเต็มๆเลยครับ
คนเตะ พอเตะปั๊บนี่เพชรดำรู้ตัวทันทีครับต้องรีบขอโทษครับก็ไม่ว่ากันครับจังหวะพลาดกันได้
มันฉลับเลยครับตั้งใจจะเล่นพับในครับ โอ้ยศอกขวาของเพชรดำ
นี่ครับมาแล้วครับศอกขวาเพชรดำครับหมดยกที่1ครับพักแป๊บเดียว
เอาละครับกลับมาติดตามต่อครับท่านผู้ชมครับ รามเทพสวาสนาในมุมน้ำเงินครับ นักชกจากบุรีรัมย์ครับเจอกับนักชกเจ้าของตำแหน่งแชมป์ TheChampion มวยไทยตัดเชือกครับจากจังหวัดมหาสารคามนั่นก็คือเพชรดำเพชรจินดา ซึ่งย้ำท่านผู้ชมอีกครั้งครับในวันพรุ่งนี้ครับและก็เป็นประจำทุกๆวันเสาร์ครับกับ TheChampion มวยไทยตัดเชือกทางช่องอมรินทร์ทีวี HD หมายเลข 34 โดยพรุ่งนี้วันเสาร์ที่ 28 กันยายนนั้นเป็นการชิงแชมป์มวยรอบในรุ่นพิกัด 53 กิโลกรัมครับ นำโดยศักดิ์มงคลชัยไดนาโมเพชรอุบลสบางครุยอดเพชรโรงเรียนเมืองพญาแลวิทยาและพยัคฆ์หนึ่งเพชรหนองกี่และยังมีศึกแชมป์ชนแชมป์อย่างแฟนต้าสิทธิ์เสียเปรมครับ กับธนาเพชร800,000สิงห์นวอาวุธรอท่านผู้ชมอยู่อย่าลืมครับพรุ่งนี้ 6 โมงเย็นเป็นต้นไปครับ
ครับมาชมบนเวทีครับ คู่ที่3ของรายการเพชรดำกับรามเทพครับ เปิดฉากมายกที่2อ้าวแล้วครับลดลงตัวเข้าไปก่อนครับเพชรดำ
รามเทพบวกศอกขวาครับ เราตีย้ำเข้ามาเพชรดำเด้งด้วยขวาเสียบยัดไส้อีกครั้งครับ
นี่ครับค่อยๆนวดค่อยๆเสียบครับเพชรดำพยายามเลือกเป้าครับแต่บอกว่าวันนี้ไม่ใช่งานง่ายครับเพราะว่ารามเทพก็โต้มาทุกจังหวะเหมือนกัน
เอาละครับกระทุ้งซ้ายยาวเข้ามาครับทางด้านเพชรดำบวกด้วยศอกขวา วงในเสียบกระทุ้งเข้ามาอีกแล้วครับอุตรามเทพตัดสินใจบวกครับ
ครับบวกด้วยศอกกับรามเทพ จับในมารามเทพพยายามพลิกไปพลิกมาครับ ดิ้นก็ยังดิ้นไม่หลุดครับเสียบขวามาได้ครับรามเทพ เอาละครับ
ออกก่อนครับชิงจังหวะได้ครับสำหรับธนารามเทพ ทิ้งด้วยศอกขวาเจอสวนครับ แล้วงัดด้วยศอกซ้าย นะครับเสียบซ้ายของธนาเพชรดำแม่โดนเหลี่ยมเลยครับ
เพชรดำชอบครับแบบนี้เจอมวยบู๊แบบนี้เพชรดำบอกว่าถูกใจเหลือเกินครับ
ครับเล็งเดินหน้าจิ้มลำตัว แล้วรามเทพโดนมัดเลยครับ เพชรดำตีก่อนแม่รามเทพโต้กระชากมาไม่ลงเอ้าโดนพลิกคืนเลยครับ
นี่แหละครับแอบไปกลับครับเสียหายครับเพชรดำไปกระชากเขาก่อนครับสุดท้ายโดนเอาคืนนี่ครับโดนย้อนสอนโดนย้อนเกล็ดครับ
โอ้ยยัดซ้ายเข้ามา แทงด้วยซ้ายครับเพชรดำ ขวางหน้าแทงอีกทีเอ้า ตั้งไว้ครับหาจังหวะกระซวกซ้าย แล้วขึ้นบนได้ไม่ได้ครับหาจังหวะอยู่ครับ โอ้แต่แต่งตัวนานไปหน่อยครับทางด้านเพชรดำ
นี่ครับรับเพชรดำมาได้จังหวะนี้นี่แทงมา 3-4 ดอกครับรามเทพยังหาจังหวะคืนยังไม่ได้
ยืนเก็บ ศอกก็เฉียดไปเฉียดมาแล้วครับ รามเทพเสียบด้วยซ้ายเพชรดำกระทุ้งแล้วขวางแทง เสียบซ้ายอีกทีครับ
นี่ครับยัดไปเรื่อยครับรามเทพพยายามขวางแล้วฟัน ยังฟันไม่เข้าเป้าครับเพชรดำเดินต่อ
เพชรดำกระโจนเข้ามาตีด้วยเข่าขวาครับนี่แหละครับโหนตีแล้วคาเอาไว้ครับทางด้านเพชรดำ
นี่ครับแม่ลอยมาทั้งตัวครับลูกนี้น้ำหนักเกือบ70 กิโลกรัมของแกเข้าไปเนี่ยใครไม่โดนไม่รู้ครับเข่าแบบนี้
เอาละครับตั้งไว้ไม่อยู่ครับพยายามจะใช้กำแพงมาสกัดครับเพชรดำเดินหน้าขวาต่อ เสียบด้วยซ้าย แล้วหาจังหวะอีกครั้งเติมไม่เติมเติมครับทางด้านเพชรดำ
นี่ครับ ล็อกให้เหนียวๆแล้วก็หาจังหวะเด้งได้ครับเพชรดำเข่าวงในเติมเกมได้ตลอดเวลาครับ
ปัดด้วยศอกซ้ายเข้ามาเพชรดำเสียบ โหลนเล่นงานฐานล่างแล้วพยายามจะช้อนขึ้นบนครับ
นี่ครับรามเทพเนี่ยพยายามเล่นที่วงนอกครับ ไม่จำเป็นไม่เข้านะครับรามเทพ
เอาละครับเสียบอีกครั้งครับทางด้านเพชรดำ กดมาตีด้วยขวา กระชากกลับมาเพชรหน้าโดนเล่นงานครับหมดยกซะก่อนครับพักกันก่อนครับ ท่านผู้ชมครับนี่คือเกมการชกครับของทางด้านรามเทพสวัสนาและเพชรดำเพชรจินดาซึ่งถัดจากคู่นี้ไปครับก็จะเป็นยอดธนงเพชรวังล่างครับ ก็มีตำแหน่งเป็นเจ้าของแชมป์มวยไทยตัดเชือกเช่นกันนะครับจะเจอกับวิษณุพรสสต้อย8ริ้ว ตรงนี้มีแชมป์หลายคนครับมีทั้งหมดในรวมแล้ว4คนครับไม่ว่าจะเป็นเพชรดำยอดธนงโดโดรวมไปถึงฟ้าเป็นหนึ่งในคู่เอกนำรายการครับ ดูภาพช้าครับ ยัดซ้ายมาก่อนการชิงจังหวะเข้าทำค่อนข้างรวดเร็วครับทางด้านรามเทพแต่ว่าลูกหนักของเพชรดำครับ แจกแต่ละทีเนี่ย เสียงดังฟังชัดเอาท่านผู้ชมครับ3นาทีสุดท้ายครับ
นี่ครับเปิดฉากมาเป็นเพชรดำครับหลุนเข้าจับวงในทันทีครับจับในมัดในมารามเทพก็พยายามขวางเอาไว้ครับ
พยายามจะเดินเบียดต่อครับทางด้านเพชรดำโดนศอกซ้ายเล่นงานครับ ดำตีด้วยเข่าขวา ง้างหาจังหวะใช้เหลี่ยมเทลงไปก่อนครับ
นี่นะครับแทงไปแทงมาสุดท้ายหักที่ลงไปครับเพชรดำครับรามเทพลุกลำตัวครับเพชรรามเทพล็อกในได้เพชรดำชิงเสียบก่อนครับ
นะครับพยายามจะขย่มโอ้ขย่มนานไปหน่อยครับกรรมการชาร์จเลยครับ เอาละครับรามเทพกระโดด สลับแทงสองชั้นนี่เข้าเสยปลายคางเลยครับ
โอ้นี่สวยงามครับเข้าข้อดีเหมือนกันจับในมารามเทพเริ่มมีลูกเพชรเกมมาสู้ครับ
เอาละครับ แยกออกมาอีกครั้งครับโดยกรรมการสนธยา
นี่ครับอย่าเผลอกับพริบตาครับเพชรดำยังประมาทไม่ได้ครับ
นะครับมัดอีกแล้วครับวงในเพชรดำตีด้วยเข่าขวาแต่ว่ารามเทพกัดฟันเถียงครับ
นี่ไม่มีคำว่าชนะง่ายๆครับวันนี้เพชรดำจับในมาเสียบซ้าย รามเทพขวางเอาไว้ครับเอาละครับมีเด้งสู้นี่นะครับพยายามเขี่ยขาหน้าให้เสียหลักครับ
แยกอีกครั้งครับแยกออกมา ทางด้านเพชรดำครับ จะพุ่งท่าเดียวเลยครับมาครับถีบยัดมาก่อนครับรามเทพเอาคืน
เพชรดำเดินต่อครับ สับขาหลอกครับลัดในได้เพชรดำรามเทพชิงลัดล่างมาครับเพชรดำแทงแล้วเสียบแล้วขวางเอาไว้ครับ
เอาละครับ แยกอีกครั้งครับ เพชรดำเบียดเข้ามารามเทพวางด้วยแข้งขวา
ครับเล่นอาวุธยาวไว้ก่อนรามเทพเอาครับฮุกลำตัวมาเดินหน้าต่อครับเพชรดำลัดในมาตีได้1 เมตรครับ
แต่ว่ารามเทพนี่ครับกว่าจะถึงตัวมีศอกมาก่อนเพชรดำตีคืนใช้วงในเล่นงานต่อครับแล้วบิดอ้าวโอ้โดนเสยเลยครับทางด้านเพชรดำ
นี่ครับโดนเหมือนกันครับกระดาษเข้ามาเอาแล้วครับเข่าลอยสองยัดอีกหลังจากนั้นรามเทพ
โอ้แรงแกเหลือๆเลยครับรามเทพบินได้ครับ
เอาละครับ
เอาละครับตีด้วยขวาครับเพชรดำ กรรมการสนธยาต้องเบรกและห้ามออกมาใหม่เวลาไม่ถึง1 นาทีครับ
เอาละครับที่เหลือนี่ใครจะทำเกมดีกว่าครับเอาละชักศอกกลับครับทางด้านรามเทพเริ่มกล้าโชว์ครับจังหวะนี้
ม้วนตัวแล้วเสียบซ้าย เพชรดำเดินมาบวกหมัดต่อจับตีด้วยขวา เอาละครับรามเทพโอ้ต้องบอกว่าอาวุธค่อนข้างชัดเจนครับ
นี่ครับเพชรดำนี่ที่เหลือก็เข้าในแล้วมัดตีเน้นๆครับเดินหน้าต่อไปเพชรดำรามเทพพยายามขยับโยกมีสับขาหลอกครับ
เอาละครับพุ่งมาเสียบซ้ายเพชรดำเติมด้วยเข่าขวา เอาละครับ แยกมาใหม่ครับ
ไล่คุกวงในกันต่อเพชรดำอยู่นอกยังไม่ปลอดภัยครับเข้าวงในดีกว่า
เอาละครับเดินเข้ามาพยายามจะทุ้งขวาครับทางด้านเพชรดำ
นี่ ผิดถูกไม่ว่าขอยกไว้ก่อนครับเพชรดำ เอาละครับ เพชรดำก็ตรงนี้ก็ดูว่าผ่อนเกมครับหมดยกสุดท้ายครับ
ครบ3ยกเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับในคู่ที่3ของรายการพิกัดน้ำหนัก68กิโลกรัมครับ รุ่นใหญ่ ระหว่างทางด้านรามเทพสวาสนาครับนักชกในมุมน้ำเงินครับจากจังหวัดบุรีรัมย์ครับ กับเพชรดำเพชรจินดาครับเจ้าของตำแหน่งแชมป์ดูจังหวะครับสวยงามเหลือเกินครับ แม้ซึ่งถ้าหากดอกเมื่อสักครู่นี้ส่งร่างเพชรดำร่วงลงไปถือว่าเป็นช็อตที่สวยงามประจำปีได้เลยครับ จังหวะเข่าลอยชัดๆ2ครั้งครับ แล้วมีชักศอกกลับของทางด้านเจ้ารามเทพอีกทีผลการตัดสินจะเป็นอย่างไรไปที่คุณ TOP ต่อกันเลยครับ
Ladies and gentlemen, it's time for Better Plus.
สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Page Page Official ใหม่ ติดตามตารางการแข่งขันและผลการตัดสินทุกรายการ จากสนาม Max มวยไทยสเตเดียมพัทยา รับชมการถ่ายทอดสด Facebook Live ทั้งบรรยายไทยและภาษาอังกฤษ กดไลค์กดติดตาม Max มวยไทย Official ได้แล้ววันนี้ No prize Max Muay Thai Facebook Page.
And now, ladies and gentlemen, after 3 rounds of action, we go to the judges' scorecard for the winner, Red Corner. และผู้ที่ได้รับการชูมือครับได้แก่นักชกจากมุมแดง เพชรดำเพชรจินดา เป็นฝ่ายเบียดเอาชนะไปอย่างสุดมันครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ พักความมันตรงนี้ครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาลุยกันต่อครับ Please stay tuned, you don't go anywhere. We'll be right back at the short break. This is Muay Thai Battle.